นี้ทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะครับ จัดโครงการบูรณาการพัฒนาทักษะทางวิชาชีพนะครับในส่วนของการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้ที่เรียนอาชีวศึกษาในกิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชนนะครับหรือว่า Fix It จิตอาสาครับ ที่โดมองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายของการจัดกิจกรรม ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสา เป็นการร่วมมือกันระหว่างทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดฉะเชิงเทรา โครงการบูรณาการทักษะทางวิชาชีพ กับการส่งเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนอาชีวศึกษา ในกิจกรรม ศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It จิตอาสา ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้นะครับทางนายสุมิตรคชวงศ์รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงาน และความร่วมมือวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรากล่าวว่า กิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix It เป็นหนึ่งใน 16 ข้อนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล ที่ ให้ความสำคัญส่งเสริมสนับสนุนอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ปี 2548 จนถึงปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์ในการถ่ายทอดความรู้ ให้คำแนะนำทางด้านการดูแลรักษา และซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลการเกษตร ยานพาหนะเครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และบริการซ่อมมุ้งลวดอลูมิเนียม ตลอดจนให้เป็นศูนย์ในการถ่ายทอดความรู้คำแนะนำการสร้างอาชีพ และก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน สร้างมูลค่าเพิ่มผลผลิต ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ ทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรากำหนดจัดขึ้นมาเพื่อให้ได้มีการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ซ่อมมุ้งลวด และก็การดูแลบำรุงรักษารถจักรยานยนต์ รถยนต์ของประชาชนในพื้นที่ ในส่วนของการซ่อมอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทางวิทยาลัยเทคนิค ที่ออกกิจกรรมจิตอาสาศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน จะซ่อมบำรุงในส่วนที่สามารถดำเนินงานได้ พร้อมกับให้คำแนะนำผู้ใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ในส่วนของมุ้งลวดก็จะเป็นการเปลี่ยนมุ้งลวดอลูมิเนียมให้ใหม่สำหรับมุ้งลวดที่ชำรุดเสียหายแล้ว นอกจากนี้นะครับในส่วนของรถจักรยานยนต์มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนหลอดไฟ พร้อมทั้งบริการตรวจเช็คในเบื้องต้นในอุปกรณ์ควบของรถจักรยานยนต์ ส่วนรถยนต์นะครับทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราผู้ออกกิจกรรม Fix It ได้มีการตรวจเช็คนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเบรกน้ำมันเครื่อง น้ำยาหล่อลื่นในหม้อน้ำ เป่ากรองอากาศรวมไปถึงการตรวจเช็คในเบื้องต้นของรถยนต์ให้กับประชาชนในพื้นที่พร้อมกันนี้นะครับได้มีการให้คำแนะนำถึงเรื่องของการใช้งานและอายุการใช้งานในอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆ
ครับสวัสดีครับผมสุมิตรโคชวงศ์นะครับรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราวันนี้ได้รับมอบหมายนะครับจากท่านผู้อำนวยการว่าที่พันตรีวัชรพลลักษณะละไม้นะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะครับให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็กิจกรรมในครั้งนี้นะครับเป็นกิจกรรม Fix It จิตอาสานะครับ เป็นกิจกรรมที่เป็นนโยบายหนึ่งนะครับของรัฐบาลนะครับที่สนับสนุนให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเนี่ยได้ให้สถานศึกษานะครับที่อยู่ในพื้นที่นะครับได้ออกหน่วยบริการให้ประชาชนนะครับโดยมี นโยบายหลักที่เกี่ยวข้องกับการสร้างนะครับการซ่อมและก็การพัฒนานะครับทีนี้ในวันนี้นะครับเรามีกิจกรรมในเรื่องของการซ่อมนะครับซึ่งก็มีนะครับสาขาวิชานะครับต่างๆที่เราได้เปิดการเรียนการสอนเนี่ยได้มาให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับในเขตองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยมีระยะเวลาการดำเนินโครงการนะครับก็คือตั้งแต่วันที่ 19 นะครับถึง 20 สิงหาคมนะครับ 2566 นะครับซึ่งในกิจกรรมเบื้องต้นก็มีนะครับกิจกรรมที่ 1 ก็คือกิจกรรมเรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์นะครับแล้วก็ดูแลรักษาอันนี้ก็มีในส่วนของแผนกช่างยนต์นะครับแล้วก็กิจกรรมบริการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้แผนกช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับแล้วก็มีกิจกรรมเรื่องของการตรวจเช็คเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับแล้วก็ซ่อมแซมนะครับเป็นของแผนกช่างไฟฟ้ารวมถึงกิจกรรมงานซ่อมมุ้งลวดนะครับอันนี้สาขาช่างเชื่อมและเทคนิคโลหะก็จะเป็น4กิจกรรมหลักที่เราได้ออกมาบริการพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อ เป็นประโยชน์ในเรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ ให้ความรู้ต่างๆที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนในเขตอบต.องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะครับ ก็ ทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราก็นะครับได้มีโอกาสมาร่วมในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญในการพัฒนาเรื่องของเอาวิชาชีพมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ประชาชนก็สามารถนำความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันได้นะครับ